ปู่สิวน้ำขอไปก่อนว่าแล้วพรพระอินทร์แปลงพรพระอินทร์แปลงเริ่มตะกุยตะกายเริ่มตะกุยตะกายผายดีแต่จะหนีรอดปลอดภัยหรือไม่ในเมื่อเที่ยวนี้ดูที่ว่านัดจะขาหงายหลังหรือไม่ในเมื่อผายพรพระอินทร์แปลงพรพระอินทร์แปลงเริ่มไล่บทไล่บีไล่ขยี้ไล่กอดคอกันมาแล้วไล่กอดคอกันมาแล้วลมบังซะแล้วลมบังซะแล้วว่าแล้วโหงใจคำโหงใจคำตามติดไปแล้วโหงใจคำตามจี้ไปแล้วดูที่ว่าธิดาสวรรค์ธิดาสวรรค์กอดคอกอดคอมาแล้วจ้า
เอาละครับจะกอดคอจะหอมแก้มจะทำอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าในเที่ยวนี้ผาอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับใครตีเกียร์ห้าขวาเกียร์หกกระดกลงมาเอาละไว้ในเที่ยวนี้หงชัยคำล่องน้ำที่สองเรือดีรักจากบ้านนาคำตำบลน้ำคำอำเภอท่าพนมจังหวัดนครพนมเริ่มบดเริ่มมือจีขึ้นมาครับพรพระอินทร์แปงเรือจากอำเภอเมืองเอาแล้วปู่สิวพะเยาเหมือนกันปู่สิวล่องน้ำที่สามและธิดาสวรรค์ตามมาติดๆเอาเลยสี่ลำในเที่ยวนี้มีความหมาย1 2 3เท่านั้นที่เข้ารอบสำหรับที่4ตกรอบไปครับ
เอาแล้วพรพระอินทร์แปลงเริ่มตีแรงแสงหนีเริ่มจะตีแรงแสงหนีดูที่ว่าน่าจะหงายหลังจริงหรือไม่ต่างคนต่างเปิดต่างคนต่างอัดต่างคนต่างปีปู่ซิวว่าอย่างไรปู่ซิวบอกฉันไม่ยอมแล้ววันนี้ฉันจะซิวขึ้นมาจะซิวขึ้นมาไม่มีลำที่สี่นะต้องมีลำที่สามไล่อัดบีโหงชัยครับโหงชัยครับก็ไล่เปิดเลยไล่เปิดไล่บีไล่ขยี้ขึ้นมาดูเนี่ยธิดาสวรรค์ได้ไล่อัดเลยไล่อัดว่าจะทันไม่ทันจะทันไม่ทันดูด้วยดูเนี่ยพรพระอินทร์แปลงไล่บีตีแรงแสงหนีจะตีแรงแสงหนีรอดหรือไม่ดูโหงชัยคำก็ไล่บทไล่เบียดไล่เสียดไล่สีตีแรงแสงหนีขึ้นมาดูจ้วงยาวสาวลึกตามก็จุกกระจายกับหูก็ตามหมอกันไปแล้วไม่รู้ว่าใครเป็นใครแน่นหน้าอกหน้าใจเด็กกันทั้งคู่ต่างคนต่างเปิดต่างคนต่างบี้แล้ว
ต่างคนต่างเพอต่างคนต่างบี้แล้วว่าแล้วผอนพระอินทร์แปลงผอนพระอินทร์แปลงร่องน้ำที่สี่เริ่มจะนำมาเล็กน้อยถึงปานกาธิดาสวรรค์ธิดาสวรรค์ร่องน้ำที่หนึ่งเริ่มกอดคอแล้วเริ่มกอดคอแล้วแต่ตามมาด้วยปู่สิวปู่สิวร่องน้ำที่ต่างก็ไม่ยนไม่ยอไม่ต่อไม่แต่ต่างคนต่างจับต่างคนต่างพายต่างปานต่างเปิดว่าแล้วผอนพระอินทร์แปลงผอนพระอินทร์แปลงจะลบทำยังไงนบตั้งแล้วนบเปิดท้ายแล้ววันนี้เปิดท้ายสองคนเว้ยไม่รู้ใช่บีหรือเปล่าแล้วเปิดท้ายแล้วเปิดท้ายแล้วผอนธิดาสวรรค์ธิดาสวรรค์กอดแล้วเว้ยเริ่มกอดแล้วจะกอดได้ปู่สิวแซงขึ้นมาปู่สิวแซงขึ้นมาแซงได้หรือไม่ได้
กอดได้แสงได้หรือได้กอดได้แสงได้หรือไม่พาอินแปงไปอินแปงพี่อาพายหนีตกขอบหนีตกขอบหนีได้หรือได้หมดไปหมดหมดไปหมดหมดไปหมดปู่สิวว่าไงปู่สิวแล้วพาจี้ไรมีตีตีมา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 ที่ดาสวรรค์พาจี้เพื่อไว้ก็ไม่ยอมแท้ไม่ท้อแท้แล้วพายหมดพายเบียดพายเสียไปสิพายจี้ขึ้นมาไม่ใช่ขึ้นมาพายจี้มาพายจี้มาจะแซงได้หรือไม่แซงได้อะไรพายอินพายอินว่าไงพายอินพายแรงแสงหนี
หนี
แสงหนี
หนี หนี
หนี หนี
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 เรียกว่า
เลี้ยว
พายหนีเข้า
เข้า เส้นชัย
เส้นชัย
ครับรอผลตัดสินสักครู่
ครับรอผลตัดสินจากคณะกรรมการเนาะ
ครับ แหมยังไงยังไงครับตอนเรือออกมาตรงนี้เนี่ย ช่องตรงนี้ขอสักช่องหนึ่งครับ เอาไว้ดู เดี๋ยวพวกแกก็จะว่าฉันว่าไอ้พวกนี้มันก้มหน้าก้มตาพากไปดูเรือ ยังไงยังไงครับนะเทศกิจครับยังไงยังไงตรงนี้ขอกันไว้สักช่องหนึ่งครับ นะ ถ้ายังไงลงไปขั้นที่สองก็ได้ครับว่าขอตรงนี้สักช่องนะครับพอจะมองต้นทุนเห็นบ้าง
ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะตั้งเต็นท์ไปทางนอกนู่นแหละให้ผู้ภาคไปยายไปนั่งกากแดดอยู่นั่นแหละ
จริงๆโน่นแล้วนะเอาเต็นท์เล็กๆไปกลางให้เราตรงโน้นเลยข้างหน้าโน่นเลยไม่มีใครไปบังได้
นะครับ ครับ
ครับก็รอผลการตัดสินเนาะมาแล้วผลการตัดสินมาแล้ว
ครับรอ
ยังไงยังไงครับขอตรงนี้สักช่องหนึ่งครับไว้เอามองเรือหน่อยครับ นะ
ผลการแข่งขันเรือเที่ยวที่
เชิญครับ
12 เรือเชื่อมสัมพันธไมตรี ลำดับที่ 1 เรือพรพระอินแปลง BMC ลำดับที่ 2 เรือหงชัยคำ ลำดับที่ 3 เรือธิดาสวรรค์ ลำดับที่ 4 เรือปูซิว ผลการแข่งขันเรือเชื่อมสัมพันธไมตรี เที่ยวที่ 12 ลำดับที่ 1 เรือพรพระอินแปลง ลำดับที่ 2 เรือหงชัยคำ ลำดับที่ 3 เรือธิดาสวรรค์ และลำดับที่ 4 เรือปู่ซิว เอาที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ไปแข่งในรอบที่ 3 ส่วนที่ได้ที่ 4 ก็ไปแก้ตัวคุยกันใหม่ในรอบโอเพ่นในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับในการประชาสัมพันธ์ไปทั่วโลกนะครับถ่ายทอดทางอินเทอร์เน็ตนะครับไทยรองโบ๊ท นะก็วันนี้ปีนี้เป็นปีแรกนะครับที่ทางเทศบาลเมืองนครพนมจัดการแข่งขันเรือยาวออกพรรษาและไหลเรือไฟซึ่งนำโดยท่านนายกเทศมนตรีเมืองนครพนมนะครับท่านนิวัฒน์เจียริยบุญญาพร้อมคณะนะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่ง นะแล้วก็มีการถ่ายทอดสดนะครับการแข่งขันเรือยาวตลอดระยะเวลา 4 วันนะครับจากเว็บของไทยลองโบ๊ทนะครับ ตอนนี้ก็ได้ประชาสัมพันธ์ว่าอยากให้ท่านจัดถ่ายทอดนะครับในช่วงที่หยุดการแข่งขันหรือยังไม่ถึงการแข่งขันนะครับบริเวณริมฝั่งแม่น้ำโขงระหว่างฝั่งนครพนมและฝั่งบ้านพี่เมืองน้องสปป.ลาวนะโดยเฉพาะวันนี้เป็นการแข่งขันเรือเชื่อมสัมพันธไมตรีนะครับระหว่างเรือที่อยู่ในเขตในจังหวัดนครพนมและเรือที่อยู่ในเขตของสปป.ลาวนะครับเป็นการเชื่อมสัมพันธไมตรีนะครับ และก็ต้องขอขอบคุณเสียงตามสายนะครับจากทางสทร7ด้วยครับขอบคุณทางสทร7นครพนมนะครับ เราก็มา ถ่ายทอดทางเสียงตามสายก็ต้องกราบขอบพระคุณหน่วยงานที่สนับสนุนขณะนี้ครับน่าจะเห็นก็คือเครื่องดื่มกระทิงแดงนะฮะ ตอนนี้ก็ต้องขอบพระคุณนะครับ เมื่อที่ผ่านมาในภาคเช้าจะเห็นว่าท่านอัยการจังหวัดก็เป็นตัวแทนของบริษัทกระทิงแดงนะครับได้มอบให้กับคณะกรรมการทุกจุดนะครับในการจัดการแข่งขันเรือยาวในครั้งนี้นะครับเชิญชมบรรยากาศนะมาอยู่นครพนมแต่ว่าถึงบ้านเราจะไม่มีภูเขาแต่ไปฝั่งนู้นเราได้ภูเขาล้วนๆนะฮะจะเห็นว่าขณะนี้บรรยากาศสวยงามมากนะครับตอนนี้มีการ ท่านสามารถ เปิดอินเทอร์เน็ตนะครับเปิดอินเทอร์เน็ตดูได้นะครับเว็บไทยลองโบ๊ทนะครับเว็บไทยลองโบ๊ทกดเข้าไปนะครับท่านจะเห็นการแข่งขันโดยไม่ต้องไปดูในตรงนี้นะฮะท่านดูทางอินเทอร์เน็ตได้เลยนะครับท่านดูทางอินเทอร์เน็ตได้เลยนะครับเว็บของไทยลองโบ๊ทนะครับไทยลองโบ๊ท
ครับกลับไปดูจุดปล่อยครับ ไม่แน่ใจครับว่าเรือเอาลอยลำเข้าทุ่นแล้วครับ
ครับลอยลำเข้าเทียบทุนแล้วครับในรอบที่2เนาะเที่ยวที่13รอบนี้ก็มี4ทีมครับ คัดตกไปอีกหนึ่งนะครับ
ผมถามจริงๆนะพี่เลิศ
ครับ
เที่ยวที่13เนี่ยมีเลข1กับเลข3ใช่ปะ
ก็น่าจะใช่นะถ้าไม่ผิด <laughs> ถ้าไม่ถูกก็ไม่ผิด
ใช่ถ้าถูกก็ถูกถ้าผิดก็คือผิด ผมเห็นเลข12กับเลข13มันอยู่ติดกัน
ครับผม
เข้าไปกี่ลำแล้วล่ะ
ก็คงจะครบทุกลำนะครับเรือเที่ยวที่13ครับ
ครับ4ลำด้วยกันครับ ล่องน้ำที่1ครับธิดาภูษาทองครับ
ใช่
ล่องน้ำที่2ครับเจ้าพ่อหมื่นครับ ล่องน้ำที่3ครับเทพธิดาสองนางครับจากสปป.
สปป.
ลาว
ลาวครับ
และล่องน้ำที่4ครับมังกรประกายทองครับจากสปป.ลาว
เที่ยวนี้สปป.ลาวส่งเข้ามา2ทีมครับในรอบนี้
ครับดูที่ว่าเหลือสปป.ลาวนั้นส่งมา4ลำแต่ตอนนี้ยังอยู่ในรอบ2 3ลำครับ
ยังอยู่ครบไหมไม่ครบเหรอ
ไม่ครบครับกลับบ้านไป1 ลำแล้ว
อ๋อกลับไปแล้ว1ลำ
ครับตอนนี้อยู่3ลำครับ
ไม่เป็นไร3ลำก็ในรอบนี้ก็คงต้องมีโอกาสเข้าไปอีก1ลำอะเนาะ
ครับครับ
ไป1ก็2อ่ะ
ไม่หนึ่งก็สองก็ต้องเข้ามาแต่ถ้าเข้ามาทั้งสองก็อยู่ครับรอบสาม
ครับผม
แต่
เรือทั้งสี่ลำนั้นเข้าเทียบทุ่นแล้ว
ครับรูที่หนึ่งได้แก่เรือธิดาภูษาทองเนาะ
นิ่งแล้ว
รูที่สองคือเจ้าพ่อหมื่นรูที่สามสปป.ลาวในนามของสาวมังกร แล้วก็รูที่สี่ ได้แก่สปป.ลาวในนามของเทพ ธิดาสองนางถูกต้องไหมครับ
ครับถูกต้องครับ แหมมีการพูดสาวกับเขาด้วย
ลูกที่สี่นี้มังกรประกายทองมั้งใช่ไหม
ฮะ
ครับมังกร
ขอฝากประชาสัมพันธ์ไปยังเรือลากจูงนะครับเรือลากจูงของทางเทศบาลเองนะฮะ
ครับ
เพราะถ้าสังเกตดูตอนนี้นะครับคงจะมาตามนัดแล้วนะครับ นะดูคลื่นนะครับดูคลื่น ฝากเรือลากจูงด้วยนะครับฝากเรือลากจูงด้วยขณะทำการแข่งขันนะครับเพราะกลัวว่าเรือจะล่มนะครับ
ครับยังไงสีภัยครับไงช่วย ทำเวลาด้วยครับเพราะว่าบางที นะฝนฟ้าอากาศครับมันไม่ค่อยอำนวยครับเย็นๆลงมาครับ นะก็ตอนนี้ปลายฝนต้นหนาวด้วย
ออสเอา
นะลมอัดครับ
นี่เพื่อความปลอดภัยเอาร่มออกไปเถอะ
นะ ด้วยความปลอดภัยจะเอาลมออกเลยไง
ใช่เพราะมันไม่ร้อนแล้วไอ้น้ำมันกระเด็นมาน้ำมันไต่ร่มมานี่
อ๋อน้ำมันกระเด็นเหรอ
ครับ วันนี้มีอะไรคิดไม่ออกบอกกระทิงแดงเนาะ คิดอะไรไม่ออกบอกกระทิงแดงครับ
ครับอดใจสักครู่ครับเรือในรอบที่สองนั้นกำลังเข้าสู่จุดปล่อยแล้ว เพื่อจะคัดหาเรือเข้าประเทศในรอบที่3อีก3ลำครับ
ใช่ ครับรูที่หนึ่งครับธิดาภูษาทอง รูที่สองเจ้าพ่อหมื่นครับ
ครับ
รูที่สามสปป.ลาวนามเทพธิดาสองนาง รูที่สี่ครับเรือสปป.ลาวในนามคุณสาวมังกร เราเทียบทุนนิ่งแล้ว
ก็มาดูที่ว่า3ลำใดครับจะเข้าเส้นชัยและไปภายในรอบที่3ต่อไป
ครับดูสิว่าเที่ยวนี้
ใครจะตกรอบ
ใครจะเข้ารอบ
ใครเข้ารอบ
หรือว่าใครจะเข้าใส่
ฮะ
พอไปภายในรอบที่3รอบรองชนะเลิศและรอบชิงชนะเลิศครับ
ครับ
ถ้าเข้ารอบก็ต่อไปถ้าเข้าใส่ก็กลับบ้าน
ไม่ต้องกลัว
ก็ยังมีโอกาสไปแก้ตัวในประเภทโอเพ่นในวันพรุ่งนี้อีก
ครับ ใค
พรุ่งนี้เนาะ
ครับผม
รเข้าหลังท้ายก็ถือว่าไม่มีรอบแก้ตัวแล้วครับ
ก็ไปแก้พรุ่งนี้พี่ออสได้ไปสู้ประเภทโอเพ่น
ครับไป